ปาฏิหาริย์สร้างได้ จับจิตจุดปาฏิหาริย์ Napoleon Hill เขียน อี พี สี่ สาม กฎแห่งการเติบโตผ่านการเปลี่ยนแปลง ปาฏิหาริย์ลำดับแรกแห่งชีวิต การเปลี่ยนแปลงอันไม่มีที่สิ้นสุด ถูกเลือกให้เป็นปาฏิหาริย์ลำดับแรกของชีวิต ไม่ใช่เพราะมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในบรรดาปาฏิหาริย์ลำดับอื่นๆ ที่จะอธิบายในที่นี้ แต่เป็นเพราะมันคือหนึ่งในสิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่ปฏิเสธอย่างขมขื่น ความไม่เข้าใจ และไม่ปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลง มันคือเหตุผลหลักที่ก่อให้เกิดความล้มเหลวและความพ่ายแพ้ การเปลี่ยนแปลงในวิถีการดำเนินชีวิตของพวกเราในช่วงครึ่งแรกของศตวรรษที่ ยี่สิบ ได้เผยให้เห็นความลับของธรรมชาติมากกว่าที่อารยธรรมในอดีตเคยเปิดเผยมาทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวได้แก่ การคิดค้นรถยนต์ โทรศัพท์ วิทยุ โทรทัศน์ การถ่ายภาพ เครื่องบิน เรดาร์ และวิทยุโทรเลข ทั้งหมดล้วนถูกผลิตขึ้นจากกระบวนการคิดของมนุษย์ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง การเปลี่ยนแปลงคือเครื่องมือสร้างความก้าวหน้าของมนุษย์ ไม่เพียงแต่กับเรื่องสำคัญระดับประเทศ แต่ยังหมายถึงกับชีวิตของปัจเจกบุคคลด้วย ธุรกิจหรืออุตสาหกรรมใดที่ไม่สนใจการก้าวไปข้างหน้าด้วยการเปลี่ยนแปลง จะดำดิ่งสู่ความล้มเหลวในที่สุด วิถีชีวิตอเมริกันชน ที่ทำให้อเมริกันชนเป็นชนชาติที่มีมาตรฐานการใช้ชีวิตสูงที่สุดเท่าที่โลกเคยมี คือผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง กฎแห่งการเปลี่ยนแปลงคือหนึ่งในกฎของธรรมชาติที่ไม่อาจหยุดยั้ง หากไร้การเปลี่ยนแปลงอารยธรรมคงไม่เกิดขึ้น หากไร้กฎแห่งการเปลี่ยนแปลง สายพันธุ์มนุษย์คงยังอยู่ในจุดเดิมที่เคยเป็น นั่นคือยังคงอยู่ในระดับชั้นเดียวกับสัตว์ และสิ่งมีชีวิตอื่นๆในโลก ซึ่งถูกยึดติดและจำกัดด้วยสัญชาตญาณ ที่ทำให้พวกมันไม่เคยได้ยกระดับตัวเองขึ้นมา ด้วยกฎของการเปลี่ยนแปลง รู้จักกันดีในชื่อวิวัฒนาการ มนุษย์ค่อยๆออกจากพื้นฐานตระกูลสัตว์ ซึ่งถูกกำหนดไว้ด้วยสัญชาตญาณ และค่อยๆพัฒนามาอยู่ในระดับตระกูลที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยสติปัญญาจนกระทั่งกลายเป็นมนุษย์ในปัจจุบันที่ยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้า สามหมื่น องค์ที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นไว้บูชาเอง ตั้งแต่สมัยยุคแรกของประวัติศาสตร์อันยาวนาน และคดเคี้ยว ประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติทั้งหมด บทบันทึกชีวิตในทุกรูปร่างลักษณะ คือรูปแบบการเปลี่ยนแปลงอันต่อเนื่องไม่สิ้นสุดที่ชัดเจน ในช่วงเวลาสองนาที ไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดใดที่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน และการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ไม่มีที่สิ้นสุดจนกระทั่งร่างกายของมนุษย์เปลี่ยนแปลงทั้งหมด และทุกเจ็ดเดือนทุกเซลล์ในร่างกายก็จะถูกแทนที่ กฎของการเปลี่ยนแปลงคือเครื่องมือที่พระเจ้าใช้แบ่งแยกมนุษย์ออกจากสัตว์ตระกูลต่างๆมันยังเป็นเครื่องมือซึ่งความจริงอันนิรันดร์ของชีวิต นิสัยและความคิดของมนุษย์ใช้ปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างต่อเนื่อง และนำไปสู่ระบบความสัมพันธ์ของมนุษย์ที่ดีกว่าจนถึงการปรองดองและความเข้าใจระหว่างมนุษย์ที่ดีกว่า และการเปลี่ยนแปลงยังเป็นเครื่องมือหนึ่งที่คนเราต้องรู้เท่าทันเพื่อใช้แก้นิสัยประจำหลายอย่าง ที่ทำให้คนเรากลัวความเจ็บปวดทางกาย ด้วยกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงนิสัยต่างๆของมนุษย์ซึ่งไม่สอดคล้องกับรูปแบบและเป้าหมายทั้งหมดของจักรวาล จะถูกทำให้ยุติด้วยสงคราม การแพร่ระบาดของโรคภัยแล้ง และพลังธรรมชาติอื่นๆที่ต้านทานไม่ได้ ทำให้มนุษย์ต้องหนีออกจากผลพวงความเขลาของตนเองและเริ่มใหม่อีกรอบ กฎแห่งการเปลี่ยนแปลงเดียวกันนี้ที่จัดระดับมนุษยชาติตามบรรทัดฐานของแผนการทั้งหมดของจักรวาล จะเข้าไปจัดการกับปัจเจกบุคคลที่ไม่อาจตีความหรือปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติได้ ด้วยพลังที่เท่ากัน จงใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับแผนการทั้งหมดหรือตายไปเสีย คือคำเตือนของธรรมชาติ ความกลัวและความล้มเหลวของมนุษย์ ความสะเทือนใจและความสิ้นหวังในสัมพันธ์ของมนุษย์ ล้วนถูกออกแบบมาเพื่อทำให้นิสัยที่มนุษย์ยึดไว้อย่างเหนียวแน่นต้องสั่นคลอนเพื่อที่คนเราจะได้น้อมรับเข้าใจและได้ประโยชน์จากนิสัยที่ดีขึ้นผ่านการเติบโต เป้าหมายทั้งหมดหรืออย่างน้อยของการศึกษาคือการทำให้ความคิดของปัจเจกบุคคลเติบโตและพัฒนาจากภายในนั่นคือการทำให้ความคิดวิวัฒน์และขยายผ่านการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ปัจเจกบุคคลได้รู้จักกับพลังของตนเอง และสามารถแก้ไขปัญหาของตนเองได้ในท้ายที่สุด หลักฐานที่พิสูจน์ว่าทฤษฎีนี้สอดคล้องกับแผนการของธรรมชาติอาจพบได้ในข้อเท็จจริงที่ว่า คนซึ่งมีความรู้ดีกว่าคือคนที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งทุกข์อันยิ่งใหญ่ ผ่านประสบการณ์มากมาย ซึ่งผลักดันให้พวกเขาพัฒนาและใช้พลังความคิดของตนเอง กฎแห่งการเปลี่ยนแปลงคือหนึ่งในต้นกำเนิดที่สำคัญของการศึกษา จงทำความเข้าใจความจริงในข้อนี้แล้วคุณจะไม่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงซึ่งทำให้คุณเข้าใจในตัวเองและโลกอันไร้จุดสิ้นสุดได้กว้างขึ้น แล้วคุณจะไม่ต่อต้านธรรมชาติที่เข้ามาทำลายนิสัยบางอย่างที่คุณสร้างเอาไว้อีกต่อไป นิสัยที่ทำให้คุณไม่มีความสุขทางใจและความร่ำรวยทางวัตถุ ลักษณะนิสัยของมนุษย์ที่พระเจ้าไม่ยอมรับอย่างเด็ดขาดคือความลุ่มหลงในบางสิ่ง หรือในตัวเองแบบไม่ลืมหูลืมตาการผัดวันประกันพรุ่งความกลัวและการสร้างข้อจำกัดให้ตัวเอง คนที่มีลักษณะนิสัยเช่นนี้มักได้รับบทลงโทษอันร้ายแรง โดยกฎแห่งการเปลี่ยนแปลง มนุษย์ถูกบังคับให้เติบโต เมื่อใดก็ตามที่ทุกประเทศชาติ ทุกองค์กรธุรกิจ หรือปัจเจกบุคคลหยุดที่จะเปลี่ยน และจมดิ่งลงไปในนิสัยที่เคยชิน พลังลึกลับบางอย่างจะเข้ามา และพังทลายรากของนิสัยนั้น และปูพื้นสู่นิสัยใหม่ที่ดีกว่า กฎแห่งการเติบโตเกิดขึ้นผ่านการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่สิ้นสุดในทุกสิ่งและทุกคน บุคลิกลักษณะที่ยืดหยุ่น หรือความสามารถในการปรับตัวตามสถานการณ์ต่างๆ ที่เข้ามากระทบต่อชีวิตได้ คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญของลักษณะนิสัยที่น่าดึงดูด และยังเป็นสื่อในการปรับตัวให้เข้ากับกฎอันยิ่งใหญ่ แห่งการเติบโตผ่านการเปลี่ยนแปลงด้วย บริษัทฟอร์ดมอเตอร์ก่อร่างและมีรากมาจากโรงงานขนาดหนึ่งห้อง ก่อด้วยอิฐ จนกลายเป็นอาณาจักรอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และสร้างงานสร้างอาชีพ ทั้งทางตรงและทางอ้อมให้กับผู้คนนับแสน แม้ว่าเฮนรี่ฟอร์ดผู้ก่อตั้งจะมีทักษะการบริหารจัดการอุตสาหกรรมในระดับอัจฉริยะ แต่เขาก็เกือบทำธุรกิจพังไม่เป็นท่ามาแล้วอย่างน้อยสองครั้ง เพราะความสามารถในการยืดหยุ่น หรือในการเปลี่ยนแปลงของเขายังเติบโตไม่ทัน หลังจากเฮนรี่ฟอร์ดเสียชีวิต หลานชายของเขาเข้ามาสานธุรกิจต่อ เขายังอ่อนด้อยนักหากเทียบกับเฮนรี่ฟอร์ด แต่ชายหนุ่มคนนี้มีความยืดหยุ่น และความเต็มใจในการปฏิบัติตามกฎแห่งการเติบโตผ่านการเปลี่ยนแปลง ในช่วงเวลาเพียง สองถึงสาม ปี ชายหนุ่มคนนี้ก็ทำให้อาณาจักรอุตสาหกรรมฟอร์ด เปลี่ยนไปเป็นองค์การที่พัฒนาก้าวล้ำไปกว่าสิ่งที่คุณปู่ของเขาทำสำเร็จในช่วงชีวิตทั้งหมดเสียอีก ทั้งในด้านแรงงานสัมพันธ์ การบริหารจัดการอุตสาหกรรม การดีไซน์ และการออกแบบสไตล์ของรถยนต์ เฮนรี่ฟอร์ดผู้เป็นหลานได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า เขาคือคนที่เปิดรับการเปลี่ยนแปลง แทนที่จะต่อสู้หรือต่อต้าน การนำปัญญาข้อนี้มาประยุกต์ใช้ ทำให้เขากลายเป็นพ่อมดมหัศจรรย์แห่งวงการอุตสาหกรรมภายในชั่วข้ามคืน ดวงจิตของมนุษย์ ส่งเสียงร้องมาจากทุกทิศทางว่า จงตื่นเถิด จงฉลาดกับตัวเอง โยนนิสัยเก่าๆทิ้ง ก่อนที่มันจะทำให้คุณตกเป็นทาส และทำให้คุณต้องกลับไปพยายามเริ่มต้นชีวิตอีกครั้งด้วยการเกิดใหม่ ถ้าคุณอยากบรรลุภารกิจนี้ขณะที่ยังมีลมหายใจ คุณต้องปรับตัวให้เข้ากับกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงและเติบโตต่อไปเรื่อยๆ ดวงจิตของมนุษย์ต่างร้องเตือนและกล่าวว่า ทุกสิ่งทุกอย่างและทุกสถานการณ์ที่เข้ามามีผลกระทบกับชีวิต ไม่ว่าจะน่าพึงใจหรือไม่ มันคือเมล็ดข้าวแห่งโรงสีชีวิต จงโอบรับมันไว้ บดขยี้มันให้เข้ากับรูปแบบชีวิตที่เราเลือก และปล่อยให้มันทำประโยชน์ให้เรา ไม่ใช่ทรมานเราด้วยความกลัวหรือความกังวล ครอบครัวเก่าแก่แห่งรัฐเวอร์จิเนียครอบครัวหนึ่งเกิดและเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความยากจนในเขตภูเขาแถบตะวันตกเฉียงใต้ของรัฐ จนกระทั่งวันหนึ่งทางรถไฟและโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ทำเงินก็เข้ามาเปิดดำเนินการ ครอบครัวนี้ขายที่ดินบนภูเขาจนได้เงินก้อนโตย้ายไปอยู่ในเมืองและสร้างบ้านใหม่ที่ทันสมัยเมื่อบ้านพร้อมห้องอาบน้ำสามห้องและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยสร้างเสร็จภรรยาของครอบครัวนี้กลับไม่ยอมจ่ายค่าจ้างแก่ผู้รับเหมาเพราะเธออ้างว่างานยังไม่เสร็จ ยังขาดอะไรอีกครับ ผู้รับเหมาถาม คุณก็รู้ดีว่ายังขาดอะไร ภรรยาตอบ บ้านนี้ยังไม่มีห้องอาบน้ำด้านนอก คืออย่างนี้ครับ ผู้รับเหมาอธิบายด้วยความประหลาดใจ เดี๋ยวนี้ในเมืองไม่นิยมห้องอาบน้ำด้านนอกกันแล้ว คุณมีห้องอาบน้ำที่สวยงามสามห้องที่จะใช้ทำธุระส่วนตัวอย่างไงก็ได้ และยังสะดวกสบายมากด้วย ตลอดชีวิตของฉัน ภรรยาคนดังกล่าวตะโกนด้วยความโกรธจัด ฉันมีความสุขกับการนั่งอ่านแคตตาล็อกของห้องเซียและรูบักในห้องน้ำนอกบ้านและฉันจะไม่มีทางทิ้งความสุขแบบนั้นไปในอายุเท่านี้เด็ดขาดคุณไปสร้างห้องน้ำนอกบ้านเถอะไม่อย่างนั้นฉันก็ไม่จ่าย ห้องน้ำนอกบ้านถูกสร้างขึ้น เมื่อภรรยาคนนี้เข้าไปตรวจสอบดูเธอกลับแย้งขึ้นว่ามันยังไม่ใช่ที่นั่งมีแค่รูเดียว เราเคยใช้แต่ส้วมที่มีสองรู ผู้รับเหมาเจาะรูขึ้นอีกรูหนึ่ง และยังติดท่อน้ำร้อนน้ำเย็นรวมถึงโทรศัพท์เพื่อให้เศรษฐีนีมีอายุคนนี้ได้ติดต่อกับสังคมพร้อมกับนั่งอ่านแคตตาล็อกของเซียกับรูบักในห้องน้ำนอกบ้านได้ ความลุ่มหลงและนิสัยเดิมๆชนะการเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้า เมื่อมีการผลิตเครื่องคิดเงินและวางจำหน่าย ผู้ผลิตต้องพบอุปสรรคมากมายในการทำให้เหล่าพ่อค้าแม่ค้าซื้อเครื่องไปติดตั้ง พนักงานทั่วไปรู้สึกเกรงกับสิ่งนี้ คนเก็บเงินในร้านค้าต่างพากันไม่ยอมรับเครื่องมือชิ้นใหม่ เพราะคิดว่ามันหมายถึงพวกเขาไม่ซื่อสัตย์ พ่อค้าแม่ค้าประท้วงว่าต้นทุนราคาของเครื่องคิดเงินและเวลาใช้ในการใช้เครื่องมือทำให้พวกเขาสูญเสียกำไรไปมาก แต่กฎแห่งการเปลี่ยนแปลงยังคงดำรงอยู่และหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกวันนี้ไม่มีพ่อค้าแม่ค้าสติดีที่ไหนเปิดร้านโดยยังรับเงินสดเพียงอย่างเดียวทั้งร้านโดยไม่มีเครื่องคิดเงินเป็นตัวช่วย ตอนที่รัฐสภาของสหรัฐอเมริกากำหนดให้มีระบบธนาคารกลางสหรัฐ พนักงานธนาคารพากันออกมาประท้วงระบบนี้สร้างความเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือ พนักงานธนาคารต่างต่อต้านการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานของพวกเขา ซึ่งไม่ต่างจากพวกเราทุกคน แต่ระบบธนาคารกลางสหรัฐก็พิสูจน์ให้เห็นได้ว่าเป็นระบบป้องกันความปลอดภัยของธนาคารที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา และหากวันนี้มีคนบอกว่าจะล้มเลิกระบบนี้ พนักงานธนาคารก็อาจลุกขึ้นมาเรียกร้องไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลง เหมือนกับเมื่อครั้งที่พวกเขาต่อต้านการเข้ามาของมันก็เป็นได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งคือ การที่พระเจ้าได้ประทานเครื่องมือชนิดหนึ่งให้แก่มนุษย์ ซึ่งทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์ตระกูลอื่นๆ และมีจิตวิญญาณที่สูงส่งขึ้นในระดับที่เขาอาจเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้ กฎแห่งการเปลี่ยนแปลงคือ เครื่องมือที่พระเจ้าประทานให้ ด้วยกระบวนการเรียบง่าย เพียงแค่เปลี่ยนทัศนคติ มนุษย์ก็สามารถเลือก และกำหนดรูปแบบชีวิตหรือวิธีการใช้ชีวิตที่เป็นจริงได้ ทัศนคติเป็นสิ่งเดียวที่มนุษย์ได้รับ และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงและท้าทายได้ พลังการควบคุมทัศนคติอย่างสมบูรณ์ และไม่สามารถท้าทายได้นั้นกำลังบอกว่า พระเจ้าได้มอบอำนาจพิเศษที่สำคัญที่สุดให้กับมนุษย์แล้ว เผด็จการและผู้ล่าอาณานิคมทั่วโลกต่างมาและจากไป พวกเขาจากไปเสมอ เพราะจักรวาลไม่เคยตั้งใจให้มนุษย์คนใดต้องตกเป็นทาส การที่มนุษย์ทุกคนมีอิสระที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง มีอิสระที่จะควบคุมความคิด และการกระทำของตนเอง และอิสระที่จะกำหนดชะตาชีวิตบนโลกนี้ของตัวเองต่างหาก คือรูปแบบอันเป็นนิรันดร์ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมนักปรัชญาผู้มองย้อนไปในอดีต เพื่อคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต จึงไม่เคยตื่นตระหนก นั่นเพราะคนอย่างฮิตเลอร์หรือสตาลินจะสมใจไปกับอัตตาของตัวเอง และทำลายอิสรภาพของมนุษย์ได้เพียงชั่วพักชั่วครู่เท่านั้น คนเหล่านี้ก็เหมือนกับคนอื่นๆประเภทเดียวกันที่เคยมีชีวิตอยู่ก่อน และจะทำลายตัวเองด้วยความเกินพอดี ความโอหัง และความกระหายในอำนาจที่ใช้ครอบครองโลกแห่งอิสรภาพ นอกจากนี้ผู้สังหารอิสรภาพของมนุษย์ อาจเป็นเพียงอสูรร้ายที่ออกมาเขย่าขวัญผู้คนให้ตื่นจากความหลงพึงใจ และหาทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้มีวิธีการดำเนินชีวิตในรูปแบบที่ดีกว่า ธรรมชาตินำพามนุษย์ก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยวิธีแห่งสันติ ตราบเท่าที่มนุษย์ให้ความร่วมมือ แต่ธรรมชาติจะหันไปพึ่งพาวิธีการแบบปฏิวัติล้มล้าง อาจหมายรวมถึงความตายของคนรัก หรือการเจ็บปวดด้วยโรคร้ายแรง ธุรกิจอาจต้องเผชิญกับความล้มเหลว หรือการตกงาน ซึ่งบังคับให้คนเปลี่ยนอาชีพและหางานทำในสายใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อน เขาอาจได้พบกับโอกาสที่ดีกว่าเดิมอย่างมาก ซึ่งเขาอาจไม่มีทางได้รู้ด้วยซ้ำ หากนิสัยเดิมๆของเขาไม่สูญสลายไป ธรรมชาติออกกฎให้สิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่ต่ำกว่ามนุษย์ มีนิสัยตายตัวไม่เปลี่ยน เฉกเช่นกับที่บังคับให้ต้องมีกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงนิสัยของมนุษย์ ดังนั้น ธรรมชาติจึงได้สรรหาวิธีการที่ทำให้มนุษย์เติบโต และวิวัฒน์เพื่อให้สอดคล้องกับแผนการของจักรวาล ความยากลำบากครั้งใหญ่ของโทมัส เอ เอดิสัน เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อครูของเขาส่งเขากลับบ้าน หลังเข้าเรียนที่โรงเรียนประถมศึกษาแห่งหนึ่งได้เพียงสามเดือน พร้อมกับกระดาษโน้ตที่เขียนฝากไปยังพ่อกับแม่ของเขา ข้อความในกระดาษเขียนไว้ว่า โทมัสไม่มีความสามารถที่จะรับการศึกษาได้ เขาไม่กลับไปโรงเรียนอีกเลย โดยเฉพาะโรงเรียนในระบบ แต่เขาเริ่มเรียนรู้ด้วยตัวเองในมหาวิทยาลัยแห่งความทุกข์ยาก และกลายมาเป็นหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ก่อนจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยดังกล่าว เขาถูกไล่ออกจากงานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่โชคชะตาก็ช่วยให้เขาก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็น เพื่อเตรียมพร้อมสู่การเป็นนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ บางทีการเล่าเรียนแบบทางการในระบบ อาจทำลายโอกาสในการเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ของเขาก็ได้ ธรรมชาติรู้ดีว่าควรทำเช่นไร เมื่อความยากลำบาก ความเจ็บปวดทางกาย ความเศร้าเสียใจ ความเจ็บปวดรุนแรง และความพ่ายแพ้ชั่วครู่มาเยือนใครสักคน จงจดจำและใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ยามที่ต้องพบกับความยากลำบากในครั้งหน้า แทนที่จะร้องขัดขืน หรือกลัวจนตัวสั่นเทา จงเงยหน้า และมองหาเมล็ดพันธุ์แห่งคุณประโยชน์ที่จะได้รับทุกสถานการณ์ที่ยากลำบาก ผมไม่เคยกลัวการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเลยสักครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผมสมัครใจ หรือถูกบังคับให้เปลี่ยนด้วยสถานการณ์ไม่น่าอภิรมย์ ซึ่งผมควบคุมไม่ได้ เพราะอย่างน้อยที่สุด ผมก็ควบคุมการตอบสนองของผมเองด้วยสถานการณ์เหล่านี้ได้ และผมก็ไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์นี้ไปกับการพร่ำบ่น และการมองหาเมล็ดพันธุ์แห่งคุณประโยชน์ที่จะได้รับอย่างเท่าเทียม ในแต่ละสถานการณ์ที่เมล็ดพันธุ์นั้นซ่อนอยู่ ที่จริงแล้ว หนังสือที่คุณกำลังอ่านเล่มนี้คือผลผลิตของการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และหลายครั้งเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงของชีวิตที่ผ่านมาตลอด สี่สิบ ปี การเปลี่ยนแปลงหลายครั้งก็ไม่มีทางเลือก และการเปลี่ยนแปลงบางครั้งก็เป็นเรื่องที่ผมสมัครใจ แต่การเปลี่ยนแปลงทุกครั้งรวมกันทำให้ผมได้พบความลับของความสงบทางจิตใจ และความมั่งคั่งทางวัตถุ ตอนที่แอนดรูว์ คาร์เนกี้ มอบหมายให้ผมเริ่มค้นคว้าเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการจัดทำปรัชญาแห่งความสำเร็จ ภาคปฏิบัติเล่มแรกของโลก ผมรู้สึกแทบจะไม่พร้อมกับงานชิ้นนี้เลย ผมไม่รู้จักความหมายของปรัชญาโลกด้วยซ้ำ จนกระทั่งได้เปิดพจนานุกรมดู หากใครก็ตามได้เริ่มต้นทำงานใดๆก็ตามจากศูนย์ ผมเองก็เริ่มจากที่เดียวกัน สิ่งที่ผมต้องทำให้สำเร็จเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมจากภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาจากคุณคาเนกี้ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเท่านั้น แต่ผมต้องสร้างงานชิ้นนี้ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด บางทีผมอาจโชคดี เพราะความรู้ที่ผมได้รับจากการดิ้นรนฝ่าฟันเรื่องต่างๆในชีวิต ทำให้ผมค้นพบปาฏิหาริย์อันสูงสุดจนได้ ซึ่งปาฏิหาริย์นี้เองคือเป้าหมายในการเขียนหนังสือเล่มนี้ การสร้างงานขึ้นมาใหม่ รวมถึงการเปลี่ยนนิสัยที่นำไปสู่ความล้มเหลวที่เราสร้างขึ้น ให้กลายเป็นนิสัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ ทำให้ผมมีชีวิตที่สมดุล มีทุกสิ่งที่ผมต้องการ หรือจำเป็นต้องมีในการใช้ชีวิตที่ผมเลือกในระยะยาว การเปลี่ยนแปลงที่ผมต้องทำเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับงานแห่งชีวิตผมคือ หนึ่ง แก้นิสัยชอบประเมินตัวเองต่ำเกินไป เพราะความไม่มั่นใจในตัวเอง สอง ปลดปล่อยตัวเองจากนิสัยชอบสยบให้ความกลัวพื้นฐานเจ็ดประการ ซึ่งรวมถึงความกลัวโรคภัยไข้เจ็บ และความเจ็บปวดทางกายด้วย สาม กำจัดนิสัยชอบผูกมัดตัวเองอยู่กับความยากจน และการตีกรอบความต้องการให้ตัวเอง สี่ เลิกนิสัยการละเลยการเป็นเจ้าของความคิดของตัวเอง และเปลี่ยนมาควบคุมความคิดของตัวเอง เพื่อให้บรรลุความปรารถนา ห้า แก้นิสัยที่ไม่ล่วงรู้ว่าตนเองต้องการอะไร และรู้สึกต้องการสิ่งนั้นได้อย่างอิสระ ด้วยสำนึกอันนอบน้อมรู้คุณ หก เปลี่ยนนิสัยความชอบหวังที่จะเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ก่อนลงมือหว่าน ด้วยความเข้าใจผิดว่าความต้องการของฉันคือสิทธิ์ที่ฉันต้องได้รับ เจ็ด แก้ความเชื่อผิดๆที่คิดว่าความซื่อสัตย์และความจริงใจต่อเป้าหมายเพียงอย่างเดียวจะนำไปสู่ความสำเร็จ แปด เปลี่ยนความเชื่อผิดๆที่คิดว่าการศึกษามาจากสื่อในการเรียนระดับสูงเท่านั้น เก้า แก้นิสัยที่มักละเลยการจัดตารางชีวิตตามงบประมาณและการใช้เวลา สิบ แก้นิสัยล้มเหลวที่จะอุทิศเวลาส่วนใหญ่ให้กับการมุ่งสู่เป้าหมายแน่ชัดของชีวิต สิบเอ็ด แก้นิสัยความไม่อดทน สิบสอง แก้นิสัยที่ไม่ยอมรับความร่ำรวยซึ่งยังจับต้องไม่ได้และแสดงความขอบคุณต่อมัน สิบสาม แก้นิสัยพยายามสะสมความร่ำรวยทางวัตถุเกินกว่ากำลังการใช้ของตนเอง สิบสี่ แก้ไขนิสัยที่เชื่อว่าการได้รับดีกว่าการให้ สิบห้า สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด คือแก้นิสัยละเลยแหล่งของอนันตปัญญาและวิธีการเข้าถึงและใช้มันเพื่อเป้าหมายที่ปรารถนา นั่นคือการนำปาฏิหาริย์อันสูงสุดมาปรับใช้ นี่ยังไม่ใช่รายการทั้งหมดของนิสัยที่ผมต้องการเปลี่ยนแปลงในระดับความคิดและระดับการกระทำ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญกว่าปัจจัยอื่นๆ ซึ่งทำให้ผมเห็นชัดเจนว่ากฎแห่งการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของผม และหากผมไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ ผมคงไม่มีโอกาสมอบปรัชญาความสำเร็จภาคปฏิบัติให้แก่โลกใบนี้ได้แน่ และสิ่งนี้เองที่ทำให้ผมได้รับการยอมรับเกินกว่าที่คนหนึ่งคนจะต้องการในชีวิตหนึ่ง ผมหวังว่าการที่ผมนำเสนอสถานการณ์ในชีวิตที่เกิดขึ้นจริงอย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้ จะทำให้คุณตระหนักว่า ผมกำลังเตรียมพร้อมให้ทุกคนยอมรับความจริงที่ว่า คุณเองก็อาจต้องเปลี่ยนแปลงนิสัยบางอย่าง ก่อนที่คุณจะมีความสุขกับชีวิตที่เต็มอิ่มและสมดุล ในรูปแบบและสไตล์การใช้ชีวิตในแบบที่คุณเป็น คุณต้องตัดสินใจเองทั้งหมดว่านิสัยอะไรที่คุณต้องการเปลี่ยน แต่ในรายการนิสัยต่างๆนั้น ต้องรวมการเอาชนะความกลัวพื้นฐานเจ็ดประการเข้าไปด้วย หากคุณต้องการมีชีวิตที่ดีและสมดุล อันประกอบไปด้วยความสงบทางจิตใจ ความกลัวพื้นฐานเจ็ดประการได้แก่ หนึ่ง กลัวความจน สอง กลัวคำวิจารณ์ สาม กลัวโรคภัยและความเจ็บปวดทางกาย สี่ กลัวสูญเสียความรัก ห้า กลัวสูญเสียเสรีภาพ หก กลัววัยชรา เจ็ด กลัวความตาย ในบทต่อๆไป คุณจะได้รู้วิธีการเอาชนะความกลัวเหล่านี้และความกลัวอื่นๆ ด้วยการนำความคิดใหม่ๆมาพัฒนา และแทนที่นิสัยเก่าที่ก่อให้เกิดความกลัว ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงนิสัยอื่นๆ จะจำเป็นต่อการมีชีวิตที่ดีและสมดุลกับคุณแค่ไหน การเอาชนะความกลัวพื้นฐานเจ็ดประการ คือสิ่งที่คุณต้องมีในการสร้างแผนชีวิตใหม่ของคุณ โปรดจำให้ขึ้นใจว่าวิธีปฏิบัติที่ถูกที่ควรที่คุณต้องทำ ไม่ได้ยากหรือใช้ความสามารถเกินการควบคุม มักมีราคาค่างวดติดมาด้วย แต่ราคาที่คุณต้องจ่ายเป็นราคาที่คนธรรมดาทุกคนจ่ายได้ทั้งสิ้น เราอยู่ในจุดที่เราอยู่และเป็นแบบที่เราเป็น เพราะนิสัยที่เราทำในแต่ละวัน นิสัยของเราอยู่ภายใต้การควบคุมของเรา เราอาจเปลี่ยนนิสัยเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อมีความตั้งใจจริงที่จะเปลี่ยนแปลง อภิสิทธิ์เช่นนี้เป็นโอกาสเพียงอย่างเดียวที่เราแต่ละคนควบคุมมันได้ นิสัยเกิดขึ้นจากความคิดของเรา ซึ่งพระเจ้าได้มอบอำนาจแบบเบ็ดเสร็จ ในการควบคุมนิสัยไว้ให้กับเรา พร้อมด้วยรางวัลอันลึกล้ำสำหรับการใช้สิทธิพิเศษนั้นได้อย่างถูกต้อง และบทลงโทษอย่างสาสมสำหรับความล้มเหลวในการใช้สิทธิดังกล่าว เราอยู่ในจุดที่เราอยู่ และเป็นแบบที่เราเป็น เพราะนิสัยที่เราทำในแต่ละวัน สี่ ผู้นำทางที่มองไม่เห็น ปาฏิหาริย์ลำดับที่สองแห่งชีวิต เนื้อหาเรื่องนี้น่าสนใจแค่ไหน พบได้ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ